ใช้รถทุกวันครับ ออกไปทำงานทุกวันจนบางครั้งก็ลืมว่าจะต้องเอารถเข้าศูนย์บริการเช็คตามระยะเมื่อไหร่นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลใจครับ ใช้รถยนต์ ISUZU นะครับผมมีระบบแจ้งเตือนการเข้าศูนย์บริการด้วย ไม่ลืมแน่นอน เดี๋ยวพาไปดูครับ Maintenance Reminder ครับคือฟังก์ชันที่นะครับตัวรถเนี่ยจะทำการแจ้งเตือนการเข้ารับบริการนะครับ ติดตั้งอยู่ในรถยนต์ของ ISUZU ครับไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพและรถยนต์ MU-X ด้วยนะครับ โดยที่จะทำการนับถอยหลังนะครับ ตั้งแต่ 10,000 กิโลเมตรไล่ลงมานะครับ และ 180 วันถอยหลังลงมา ตามข้อกำหนดการเข้าสู่บริการครับ 10,000 กิโลเมตร หรือ 6 เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ โดยที่จะมีการเตือนทั้งหมด 2 ระยะนะครับ ระยะแรกครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บริการ 1,000 กิโลเมตร หรือ 30 วันนะครับ กับอีกระยะหนึ่งก็คือในระยะที่เป็น 0 กิโลและ 0 วันนะครับ โดยที่การแจ้งเตือนทั้ง 2 อย่างจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอกลาง MID อัจฉริยะของเรานี้เองครับ โดยในการแจ้งเตือนนะครับผมในรอบเตือนระยะแรกเนี่ยจะขึ้นมาที่หน้าจอประมาณ 5 วินาทีนะครับ โดยที่เมื่อเราทำการออนกุญแจไว้นะครับ ตัวประแจแล้วก็ตัวสัญลักษณ์เนี่ยจะโชว์ขึ้นมาอยู่ประมาณ 5 วินาทีแล้วจะหายไป ส่วนในการแจ้งเตือนระยะที่ 2 ครับ เมื่อถึงระยะ 0 และก็วันที่ 0 แล้วนะครับผมตัวรูปประแจเนี่ยจะไม่หายไปนะครับ จนกว่าเราจะนำรถเข้าศูนย์บริการครับ ขั้นตอนในการเช็คครับว่ารถเราได้ทำการตั้ง Maintenance Reminder แล้วหรือยังนะครับ หรืออยากรู้ว่าเหลืออีกกี่กิโลกี่วันนะครับ ก่อนที่จะทำการเตือนนะครับ ให้เข้าไปที่เมนูดังนี้ครับ กดเลื่อนครับตามลูกศรครับ ไปจนถึงกระทั่งการตั้งค่าฟันเฟืองนะครับ กดปุ่มตรงกลางครับ เข้าไปที่การบำรุงรักษารถ แล้วก็เข้าสู่กำหนดเข้ารับบริการครับ กดยืนยันเข้าไปครับ ทีนี้ตัวรถก็จะแสดงวันที่นะครับและเลขกิโลเมตรนะครับ ในการกำหนดเข้ารับบริการครั้งต่อไป เมื่อมีสัญลักษณ์รูปประแจขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนำรถเข้ามาตรวจเช็คนะครับ เข้ารับบริการตามระยะนะครับ ที่ศูนย์บริการ ISUZU ทุกแห่งเลยครับผม ส่วนใน EP นะครับ สาระดีๆ มีมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วครับ ใน EP หน้าจะมีเรื่องอะไรแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคราวหน้า EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ